โอเคครับก็สวัสดีกันทุกคนในครั้งนี้กับทีฮะซึ่งในครั้งนี้เราไม่ได้เก็บตั้งแคมป์ในป่า ใช่แล้วฮะคือเราต้องมาตั้งแคมป์ในป่าอู้มาเร็ว นี่อ่ะ อุ้ยเต็นท์เยอะอุ้ยโซนนี้เต็นท์เยอะโอ้โห โอ้เต็นท์โคตรเยอะเลยครับผู้ชม เออตรงนี้มีน้ำแล้วก็ผมจะตั้งแคมป์ไว้บริเวณบริเวณนี้แล้วกันฮะซึ่งเป็นบริเวณจุดเกิดพอดีสามสองหนึ่ง เตรียม มูได้บ้านแล้ว เราวางเตาหลอมไว้ตรงนี้ เครื่องคราฟต์ ไว้ตรงนี้แล้วก็ ผม มีเตียงใช่ไหมอ่ะผมจะวางเตียงไว้บริเวณนี้ เออแล้วก็วางเจ้าโง่ๆนี้ไว้ตรงนี้ ก็คือไว้บนนี้เอา เอาไว้ข้างๆก็ได้ อ่ะเพิ่มแสงสว่างให้เล็กน้อย เก็บกระจก อืมโอเค เฮ้ยอะไรบ้านผม โอเคฮะ <coughs> ในคืนนี้ฮะเราจะมาตัดไม้เพื่อสร้างบ้าน อ้าไม่ ทำไมมันจุดไฟอะไรเนี่ย โอ้นี่ตรงนี้มีไม้ ขอไม้สักเก้าชิ้นนะครับคุณพี่ ที่นี่นี่มีบ้านด้วย เก็บไม้ โอ้เขาเริ่มนอนกันแล้ว โอ้บ้านใช้ได้ มีข้างใต้ไว้สำหรับบ้านด้วยมีไว้ทำไมไม่รู้ ขึ้นไปไม่ได้ติด โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องมาหาไม้ก่อนเพื่อที่จะสร้างบ้านอยู่ของเราทั้งหมดเก้าบล็อกด้วยกัน คุณนะจ๊ะ บอก ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว ปิดแล้วปิดแล้วไปแล้ว อ่ะโอเคคืออย่างแรกเลยฮะเราต้องรื้อสิ่งของ ทุกอย่างออกไปก่อนเพราะว่า ค่ำคืนนี้เราอาจจะไม่ได้ทำอะไรมากนะเพราะว่า เราอยู่ในบ้านที่มันไอ้นี่ ใช้อะไร โอเคคือเราอยู่ในบ้านแบบ แบบบ้านอะไรไม่รู้ อ่ะผมจะวางเต็นท์ไว้บริเวณนี้แล้วกัน อย่างแรกเราต้องขุดดินทั้งหมดเก้าบล็อก หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า เสร็จแล้วฮะเราจะเอาบล็อกไม้มาวางทุกคนเราจะวางบล็อกไม้ เราก็จะวางบล็อกไม้ประมาณนี้ วางเสร็จแล้วแล้วเราก็ตั้งเต็นท์ได้เลย ค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนที่สงบนะหวังว่าจะไม่มีใครมายุ่งกวน วางเต็นท์ เต็นท์ ระวังโอ้โหเต็นท์โคตรใหญ่ เออได้แล้วเต็นท์ที่ มีคนขโมยบ้านบ้านหลังนี้เพียบเลยเย้ได้แล้วเต็นท์โอเคฮะอย่างแรกเลยคือ ได้นี้มาจากไหน อ่ะเราจะวางอันนี้หนึ่งนะคะแล้วก็ วางเตียงวางเตาเผาวางอะไร บ้างฮะ เตียง เตียงไว้ประมาณนี้ กระจกอืมผมว่ากระจกเราไว้ตรงนี้ดีกว่านะ เฮ้ยอ๋อเออ อันนี้ผมเป็นนี่ไปแล้วไง นอนไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ผมมาเอาอันนี้นะฮะแล้วก็วางไว้ตรงนี้ เสร็จแล้ว โหทุกคนดูเต็นท์ดิ เต็นท์อย่างเยอะคนน่าจะมาตั้งแคมป์ เฮ้ย ปะการังปะการัง ช่วยด้วยผมผมอยู่ตรงนี้ เออว่าแต่ผมจะไปยังไงเนี่ยต่อขึ้นมา ไปยังไงเนี่ยเอ้ย เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออใช่ใช้ใยเป็นประโยชน์ วางไม่ได้โอ้ เขา อะไรเนี่ยทำไมวางบล็อกไม้ไม่ได้เนี่ยเออ เออขึ้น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 ก่อนขึ้นก่อน ขึ้นขึ้นดิเฮ้ยไม่ขึ้นแล้วโอ้โอ้ ใช่ฮะนี่คือบันไดที่จำยากที่สุดแล้ว นี่ขึ้น เอาเพื่อนลงน้ำด้วยกันเหรอวันนี้ ชะตากรรมไม่ต่างอะไรกัน มันต้องใช้บันไดครับเพื่อน โอเค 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 อุ้ย สวัสดี เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงเอ้ยคนบ้า เออ เรามีเนื้ออยู่สามสิบเจ็ด ผมสงสัยบ้านนี้มากมันคือบ้านใคร ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว อ๋อใช่ ทำไมอะ ผู้ดูแลระดับสูง วางมองไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อมันอยู่นี่เหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย จะขังกันไป เออใช่ตอนที่ตอนทุกคนจำตอนนั้นได้ปะ คือเนี่ยผมมาออกบริเวณเนี้ย รีบปล้นบ้านมันดีกว่า ปล้นบ้านมัน ว้า ผมจะพยายามขุดให้ดี มาก เออตรงนี้ขุดได้ตรงนี้ขุดได้ เยี่ยม เอออ๋ออันนี้เป็นไม้ชั้นหนึ่ง บ้านใครเนี่ย ตรงนี้ผมเก็บได้ ดีเป็น ผมจะขโมยใบมาเหรอดี เฮ้ยคุณอะไรเนี่ย ดีเพื่อน เฮ้ยอะไรเนี่ยหยุด บ้านพังบ้านพัง โอ้ยอะไรเนี่ย เย้สุยสารภาพเย้ ไปได้แล้ว เย้ เฮ้ย บ้านพัง บ้านพังแล้วไม่มีอะไรแล้วบ้านพัง บ้านไม่เหลือเศษเลย บ้านไม่เหลือเศษแล้ว ฝังฝังบ้านฝังบ้านบ้านทำไมครับผม ไม่เหลือไม้อะไรแล้ว เพื่อนเพื่อนบอกแบบเนี้ยเพื่อนไม่เหลือไม้อะไรแล้ว บ้านที่เพื่อนสร้างมา โอ้โหไม่รู้ เลยโอ้ บ้านโดนลือ โอ้ตรงนี้ยังมี เอ้ย นี่ไอ้คุณอะไรของเองเนี่ยโอ้ จะไปแล้ว มันขุดบ้าอะไรของมันเนี่ย เย้ในที่สุดก็ปล้นบ้านหลังนี้ได้แล้วเย้ หลายบ้องเลยว้ายเฮ้ยหยุดดิโอ้ เฮ้ยบอกให้หยุด บอกให้หยุดเข้าใจป่ะ ผมไปแล้วผมไม่อยู่แล้วไอ้บ้านบ้านถล่มไอ้บ้านถล่มไอ้พวกหนูจอดิน อี มีบ้านมันนะเนี่ย ผมก็ยังมันบอกแท้บ้านอยู่ มันบอกแท้บ้าน บอกแต่เอ้ย อย่ามาขดอะไรแบบโง่ได้ปะขอร้อง บ้านคนอื่นก็มีไม่เอาอย่ามาขุดโอ๊ย เฮ้ย นี่จะบ้าอะไรของเองเนี่ย บ้ามึง เฮ้ย ขุด ผมใจนี่เราไม่ ยังจะบอกว่าจะย้ายไปที่อื่นแล้ว พิมพ์อะไร โอเค ไปต่อ มันจะแบนได้ไง โอเค โอเคแล้วก็ตรงนี้มีไม้ ผมได้มาหนึ่งชุดกับอีกหนึ่งอ่ะ เอานี่หนึ่งบล็อก เป็นบ้าเลยคุณ ในบ้านนี้มีคนว้า อีกแล้ว อีกแล้วปวกแต่บ้านปวกไม้ มีคนทำฟาร์มไปแล้วน่ารักไง มีใครทำอะไรแล้วบ้างไหม อู้มีเต็นท์ ดูมันขุด ดู โอเค จะลงมาทำไมเนี่ยโอ้ยติดอยู่ข้างในเลยเนี่ย มาขุดอันนี้เก็บไปหน่อยแล้วกัน โอ้ยพยายามขุดมา มันจะพยายามขุดแต่ผมติดเลย แอบแอบก่อนแอบก่อน ขุดต่อขุดต่อ ไปไปไปเร็วไปเร็ว เจอหิน อุ้ยเจอคน ฮัลโหล ใครอยู่ข้างบนไหม โอเค อุ้ย นึกว่าโอ้แล้วเต็นท์อย่างเยอะอ่ะพูดจริง โอ้ขโมยเต็นท์ได้เลยอ่ะ เนี่ยคือขโมยเต็นท์ได้เลยอ่ะผมพูดจริงเต็นท์อย่างเยอะ นี่มีคนแคมป์เยอะ นั่นมาอีกแล้วน้องนางนวลเนี่ยแล้วพอดีมาก็บินหนี อ่ะ เฮ้ยยังมาฆ่าไม่ได้นะมันฆ่าไม่ได้มัน ทำไม อ๋อรื้อบ้าน อุ้ยเพื่อสร้างบ้านกลางน้ำเลยเหรอมันไอ้นี่เลยเหรอมัน มันมันผมว่าผมจะสร้างบ้านติดกับดินแล้วกันนะ โอเคอันนี้อันนี้ทุกคนต้องคิดว่ามันคือบ้านของผม อะไรเนี่ยโอ้ยจะมาตามอะไรของมันอย่างเงี้ย ไปก็ได้อะ อะไรของมันเนี่ย มันจะฝังผมเป็นๆเลยหรือไงฮะหยุดดิไปอยู่หลังน่ารำคาญ ทำไมยังดีกว่า โอเคทุกคน เราผมไม่เจอวะเราผมไม่เจอยืมนี่ใช้ทางลัดยังไงเลย เอ้ย หยุดยุ่งได้ทั้งที โตแล้วขาละ นี่ยังจะขุดลงมาอีกเหรอเนี่ยปิดแล้ว อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเลยเฮ้ย ไม่ยุ่งก็ได้อะ ยังจะมายุ่งอีก แต่มันยุ่งดิเอ้ยมันยุ่งอะไรของมันเนี่ยว้ายไปไม่ได้อะ รำคาญแล้ว ไอ้พวกนี้มันน่ารำคาญ เฮ้ยฟังผมทำอะไรไม่ได้นะ ผมอยู่ในน้ำมันดีกว่าเลย ไปแล้ว โอ้โหยังว่ายตามมาคิดดิ ยังจะว่ายตามมาอีกเหรอ เฮ้ยจะเบื่อแล้วนะ เฮ้ยฉันเบื่อฉันเบื่อฉันเบื่อโอ้ยยังจะว่ายน้ำตามอะไรชีวิตปิดเปียเดี๋ยว จะตามมาดิไอ้ไอ้อะไรก็ไม่รู้ สนใจฝั่งแล้วไปแล้ว ไม่อยากยุ่งด้วยคนมั่ว เป็นปวกแพะบ้าน อันนั้นอันนั้นบ้านมันพังแล้วพันมันโทรมหมดแล้วจนไปขุดบ้านเขา บร ตอนนี้ผมจำได้ว่ามันมีทาง โอเค ผมใช้ทางลัดฮะ ผมกลัวว่าเขาจะตามผมมาทัน เฮ้ยเขาไม่เจอสวยสวยงาม ไปที่อื่นแล้วเจอ ทำไมนายไม่ตัดผมนี้ไปเลย เอาตัดไม้มา ทำไมไม่ได้ทำแบบ ปักปักปึ้งไม่ได้เลย โอ้มันตามติดชีวิตเปลี่ยนอีกแล้วโอ้ ผมจะฝังตัวเองนะ โอเค โอ้ยนี่ยังจะเสียงตามไม่อีกเหรอเนี่ยฮะโอ้ ย ไอ้จะตายอยู่แล้วไอ้จะตายอยู่แล้วไม่ได้โดดลงมาเองตาย ไอ้จะตายอยู่แล้วผมพูดจริง โอ้ยจะออก หยุดขุดอะไรโง่ๆเร็วๆได้แล้ว โดน ดำน้ำเลยก็ดำลงมาดิเออดำลงมาเลยเออดำลงมาดำลงมาเออนั่นแหละเออดำลงมาเราซิเจนแกจะหมด เฮ้ยพวกไอ้พวกอะไรก็ไม่รู้ มีน้ำหมดด้วย อ่ะผมจะลองให้มันตายเพราะผมรำคาญมันเลย จริงก็ตามขึ้นมาเลยเออจริงก็ตามขึ้นมา ได้แล้วก็เองก็กระโดดแบบนี้สิเขาชื่อ โดนลงมานั่นแหละอ้าวได้ ได้ เอา มาดิมาดิมาดิ มาเลย เนี่ยตัวเองนี่ก็เดินนะสิ เออ อะไรของมันก็ไม่รู้ทุกคน จู่มาอะไรก็ไม่รู้ พวกมันต่ำก็ไปรื้อบ้านมันก็หาเรื่อง ผมไปแล้ว มันไม่ต้องตามมาแล้ว เฮ้ยพวกสกปรก ขึ้นมาเลย โอ้อะไรของมันน่ะ อ๋อผมรู้แล้วผมจะทำอะไรให้มันตาย ผมจะย้อนกลับไปยังจุดเดิม โดยการที่ผมนะฮะจะ เอ่อเดิน เพื่อนเดินตามผมมาเลย เพื่อนไม่เห็นแน่ <laughs> แต่แล้วดูมันทำ มันกลัวตัวเองตาย นู่นผมจะไปโดดตึกห้าสิบสองชั้น ว่าไปแล้ว ตัวเองโดดมาได้ตัวเองก็แน่จริงก็โดดลงมาเลยเนี่ย เนี่ยแน่จริงตัวเองก็โดดลงมาดิ โอ้ มันโคตรกากแล้วมันจะขุดอะไรของมันเนี่ยโว้ย จะตามมาได้ไหมขอร้องเถอะ เบื่อชีวิตเองเนี่ยโว้ย อืมผมต้องมีวิธีฆ่ามันได้สิ มันค้ายังไงนะมันใช้ไม้แปดแปด ผมบอกแล้วไงว่าอย่าขูด ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องเลย ได้ตอนกลางคืนแล้วเองจะรู้สภาพ มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว monster เกิดผมจะให้มันตีว่าท่าหน้า ไปหมดแล้ว ผมจะไปหา monster ตัวนั้นฮะที่ผมบอกว่าโอ้ผมเจอ monster ฮะ นี่นี่นี่มาเลยมาเลย มาดิมาดิมาดิ มาเลยมาเลยมาเลย อย่างนี้ตัวเองก็กล้ากลัวอะไรของมันก็ไม่รู้ มาตีเลยเดี๋ยวมาตีดิเนี่ย อย่าอุตส่าห์ทำอะไรของมันก็ไม่รู้ มันจะกลัวอะไรกันนะกระดาษเนี่ยก็ไปสู้ดิพี่เอ็งด่าค่อนข้างเยอะอะอ่ะไหนบอกสู้ได้ สู้เลย อ่ะอ่ะไหนตัวเองบอกสู้ได้อ่ะ พอมืดแล้วจะรู้สึก สมน้ำหน้า <laughs> ตายแล้วเย่ เย่ในที่สุดก็ตายแล้วเย่ เย่ เย่ในที่สุดของความกอรอคอยเย่ ในที่สุดมันก็ตายแล้วเย่ มันก็ตายแล้วในที่สุด ไอ้เบิร์กายเออเลิกง่ายคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีครับโอ๊ย จะตาย โอ๊ย ยำยำ เออไปทางชีวิตได้อยู่ โอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ ไร้สาระโคตรเลย เออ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 